ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มีคัมรี่ละคัมรี่ตัวนี้ก็หลายปีแล้วท่อก็หมดเริ่มหมดสภาพแล้ว ลูกค้าก็เลยอยากได้เฮดเดอร์ก็เลยมาสั่งทำทั้งเส้นเลย งานที่ร้านน่ะจะตีหม้อก๊อปปี้เหมือนเป๊ะทุกอย่างเลยมาดูงานกัน อันนี้ก็ใส่เฮดเดอร์ เฮดเดอร์ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เฮดเดอร์อยู่ข้างบน แล้วก็ ตัวนี้จะมี cat อยู่ที่เขาก็ ซื้อ cat ใหม่เลยย้ายลงล่าง cat เราก็ไว้ข้างล่างแทนแล้วเดี๋ยวเราก็ย้ายเซ็นเซอร์ลงมาตาม แล้วก็ใส่ท่อใบพัดใส่ท่อพัก แล้วก็เดินชุดหลัง ชุดหลังเนี่ยหม้ออยู่ข้างล่างมาดูงานกัน ท่อมาเนี่ยคือหมดสภาพเลย คันนี้ก็เสียงเงียบเหมือนเดิมเอาอัตราเร่ง
Okay.
ให้ตึงเท้าขับสนุก เนี่ยท่อขึ้นสนิมหมดสภาพ เนี่ยท่อพักที่เนี่ยจะตีก๊อปปี้เหมือนเลยผ่าไส้ข้างในให้เหมือนกันเลย แล้วก็โค้งโช้งหลังเนี่ยไอเสียวนกลับเหมือนกันเลย ทุกอย่างทำเหมือนหมดก๊อปปี้ลูกเท่ากันเป๊ะ พวกนี้ต้องก๊อปปี้ให้เหมือนแล้วก็อัตราการเร่งจะไม่หายแล้วก็รีดไส้ภายในให้เล็กลงด้วยมีวิธีมีเทคนิคการทำ คือไม่ใช่ว่าดูแต่ภายนอกให้มันเหมือนกันต้องดูภายในด้วย ก็คันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม